เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.มีนบุรีนะครับก็ได้คุมตัว สี่ วัยรุ่นที่ก่อเหตุยกพวกรุมฟันแทงพลทหารที่เป็นนักเรียนคู่อริต่างสถาบันเสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับก็ได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับเจ้าตัวก็รับสารภาพนะครับว่าทำไปเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นถูกผู้ตายมาดักยิงแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวกันมานานแล้วขณะทำแผนนะครับครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยครับเจ้าหน้าที่ต้องนำญาติของผู้ตายนั้นออกมาจากจุดเกิดเหตุก่อนจะใช้เวลาทำแผนก็ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ โดยพลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตราครับผู้บัญชาการอขออภัยครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามพร้อมพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีก็ได้คุมตัวสี่ผู้ต้องหาที่ร่วมกันใช้อาวุธมีดก่อเหตุรุมทำร้ายร่างกายพลทหารสรายุทธฉายินทุอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีที่บริเวณหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างใกล้กับปากซอยสุวินทวงศ์ สิบสี่ ในช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาครับจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมานะครับก็ได้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังจุดเกิดเหตุครับโดยจากการสอบปากคำนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพครับว่าในวันเกิดเหตุนั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาเจอผู้ตายที่กำลังรอไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกไปรษณีย์ถนนนิมิตรใหม่แล้วก็ได้มีการสอบถามว่าผู้ตายเรียนที่สถาบันไหนเนื่องจากเห็นการแต่งกายคล้ายกับนักเรียนอาชีวะแต่ผู้ตายตอบกลับว่าเป็นทหารแต่กลุ่มผู้ต้องหานั้นไม่เชื่อครับจึงขอให้เปิดหมวกกันน็อกซึ่งผู้ตายก็ได้ปฏิบัติตามแต่เมื่อเห็นใบหน้าของผู้ตายหนึ่งในผู้ต้องหาก็สามารถจำใบหน้าได้ว่าเป็นคู่อริต่างสถาบันเมื่อสองวันก่อนนั้นเคยมีการยิงใส่กลุ่มผู้ต้องหาจึงได้มีการขับขี่ไล่ตามกันมาจนมาถึงจุดเกิดเหตุครับที่อยู่ห่างประมาณ สามร้อย เมตรโดยรถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็ได้เสียหลักเลี้ยวเข้าไปในภายในร้านขายวัสดุก่อสร้างจุดเกิดเหตุนั่นเอง